สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูสะเดา ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นสะเดามันทวายนะครับ ปลูกไว้ที่สวน จริงๆสะเดามันทวายเนี่ยจะออกดอกก่อนสะเดาบ้านทั่วไปนะครับ จะออกดอกในช่วงประมาณสัก ตุลาพฤศจิกาธันวาเงี้ยก็สามารถดอกเขาเริ่มออกแล้ว แต่ ต้นนี้นะครับต้นนี้ออกดอกพร้อมกับ ช่วงนี้นะครับเนี่ยวันที่เท่าไหร่ตอนนี้วันที่ 12 วันที่ 10 มกราคมนะครับ สะเดาก็ ดอกเนี่ยเก็บมาตลอดนะครับ ตั้งแต่ ธันวาจนถึงตอนนี้นะครับ เก็บมาตลอด หลายคนเขาที่สั่งซื้อกิ่งนะครับ สั่งซื้อกิ่งพันธุ์กิ่งตอนจากผมนะครับเขาก็จะถามหา สะเดาออกดอกหรือยังนะครับเขาก็ไม่มั่นใจ ว่า ใช่สะเดามันทวายไหมเพราะว่า ทำไมออกดอกช้าเหลือเกินนะครับ ก็คือจะบอกอย่างนี้นะครับสะเดาเนี่ยจะออกดอกได้ก็ต่อเมื่อใบของเขาเนี่ยร่วงเกือบหมดนะครับ ใบของเขาร่วงปั๊บ ดอกถึงจะออก แต่ทีเนี้ย เราได้ทำการรดน้ำนะครับ เพราะว่าตอนกิ่ง เรามีทั้งตอนกิ่งขายถ้าไม่รดน้ำเนี่ย ต้นมันก็ไม่สมบูรณ์นะครับรากมันก็ไม่ค่อยได้ออก เพราะฉะนั้นพอเรารดน้ำเนี่ย ดอกมันก็จะออกช้านะครับ ถ้าเรารดน้ำดอกจะออกช้าหน่อย นี่ก็เป็นสาเหตุนะครับ คุณผู้ชมก็ บางทีก็ไม่มั่นใจว่าเป็น มันทวายไหม แต่ถ้าได้ชิมรสชาติแล้วนะครับ มั่นใจแน่นอนว่าใช่แน่นอนนะครับ เพราะว่า สะเดามันทวายเนี่ยดอกเนี่ยผมเก็บกินแบบ กินทุกวันนะครับ บ่อยมาก เพราะว่า กินแล้วเนี่ยชอบมาก เพราะว่ารสชาติจะไม่เบา เอ้ย รสชาติจะไม่ขมมากนะครับ ออกเบาๆนะครับ ขมเบาๆแล้วก็ติดมันนะครับ แบบอย่างอร่อยอะครับ คือกินแบบโอ้อร่อยมากนะครับ คือไม่ขมเหมือนสะเดาทุ่งนานะครับ เนี่ย ดูนี่ครับ สวยงามนะครับ ดูดอก ต้นความสูงประมาณ 2 เมตรเองนะครับ ต้นนี้ปลูกประมาณ 2 ปีกว่าๆเกือบ 3 ปี 3 ปีโดยประมาณนี้แหละ เนี่ยผมก็ตอนออกเรื่อยๆนะครับ ตอนขายเรื่อยๆ ดูยอดนะครับ ลักษณะยอดก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ยอด นี่ดอกให้ดูดอกนะครับ ความขมของเขาเนี่ยออกแบบ ขมติดขมแบบ กำลังละลาย ในลิ้นกำลังพอดีนะครับ ไม่ขมมาก คือสามารถ ทานได้ตลอดนะครับ ไม่มีเบื่อนะครับสำหรับ สะเดาสายพันธุ์นี้ อันนี้ก็แม่ผมก็จะเก็บขายนะครับ เก็บเป็นมัดมัดละ10 บาท ขายทุกวันนะครับ เก็บมัดละ10 บาทขายทุกวันขายดีนะครับ เพราะว่าชาวบ้านเขาได้กินแล้วเขาติดใจนะครับ ก็มีต้นประมาณนี้อยู่ประมาณสัก 50 ต้นนะครับ ประมาณ 50 ต้นเนี่ยปลูกเป็นแนวแถวยาวไปนู่นนะครับ เป็นแนวแถวทั้งตอนขายทั้งเก็บดอกขายนะครับ ออกเยอะมากนะครับ ขายตั้งแต่เดือนธันวามาแล้วนะครับ ขายเฉพาะดอก ดอกอาจจะเล็กหน่อยนะครับ เพราะว่าต้นตามขนาดนะครับ ตามขนาดต้นเล็กต้นใหญ่ อย่างต้นนี้สูง 1 เมตรนะครับเนี่ย ต้นนี้สูง 1 เมตร ดอกก็จะประมาณนี้ นี่ครับ ดอกประมาณนี้ โอเคครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ